สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าต่อนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของพวกเรานะคะ จากโพสต์ก่อนหน้านั้นนะคะ โพสต์วันที่ 23 แต่การเดินทางของเราอะที่เอามาเล่าเรื่องก็คือวันที่ 22 ตุลา67 นะคะทุกคน เพื่อที่จะไม่ได้ยาวเกินไปนะคะ ก็ขอเริ่มต้นจากจุดแรกที่เราเริ่มเดินทางก่อน เราเริ่มเดินทางออกจากเมืองขอนแก่นมาเลย นอนกับน้าหนึ่งคืนที่ผานกเขานะคะอ่ะการเดินทางมันก็ได้เริ่มขึ้นในเช้าวันที่ 22 เราเริ่มออกจากผานกเขาผ่านภูกระดึงอะค่ะ ผ่านไปเราว่าจะไปน่าน พอเราไปดู GPS นะคะเขาจะมี 3 เส้นทางให้เราเลือกเนาะ เราก็ไปเลือกเส้นทางที่มันระยะกิโลเมตรใกล้ที่สุด ซึ่งมันก็เป็นเส้นตะเข็บชายแดนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ ตอนนั้นรู้แค่ว่าเราก็ต้องเลือกระยะทางที่มันใกล้ที่สุดสิ คิดแค่นี้เลย เป็นการเดินทางเที่ยวที่เราไม่ได้ plan อะไรล่วงหน้าทั้งนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ศึกษาเส้นทางไม่ได้หาข้อมูลการเดินทางอะไร รู้แค่ว่าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วม เราก็ดูระยะทางเดินคือดูแค่ดูข้อมูลแค่นี้จริง ๆ ค่ะ แล้วพอเราเลือกเส้นทางนั้นเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ จากจังหวัดเลย เราก็ขับไปเรื่อยๆ จนไปถึงภูสอยดาว ซึ่งก็ไม่ได้มีในแผนเหมือนกันนะคะ ก็สรุปตัดจบไปที่แวะกินข้าวที่ภูสอยดาว แวะกินข้าวที่ภูสอยดาวเสร็จไปถ่ายรูปที่จุดน้ำตก หลังจากนั้นเราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ จริงๆ แล้วถนนเส้นนี้เขาคือถนน 1268 เนาะ ช่วงจากน้ำตกภูสอยดาวมาเนี่ยสามีเรายังเป็นคนขับอยู่นะคะ เราขับมาเรื่อยๆ จนจะเข้าห้วยมุ่นนะคะ คือมันเริ่มออกจากเขาแล้วมันก็เริ่มเป็นชุมชนเป็นอะไร สามีเขาก็เหนื่อยก็เลยแบบแบบเปลี่ยนกันขับอะค่ะ เราก็เลยเป็นคนขับเอง ขับมาเรื่อยๆแล้วตอนนั้นมันมีสัญญาณนะคะ มาก็คือวิ่งเส้น 1268 อย่างเดียวเลยนะคะ ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ชิวๆนะ ตอนนั้นเพราะว่ามันก็มีชุมชนมีวัดมีโรงเรียนอะไรอะค่ะ มาเรื่อยๆ จนผ่านบ้านโคกอะค่ะ เส้นบ้านโคกอะค่ะ ก็ผ่านเส้นนี้เลยนะทุกคน เราก็ขับเส้นนี้เส้นเดียวเลยมานะคะ จนมันไม่แน่ใจว่าแบบไปสิ้นสุดตรงไหนที่เริ่มแบบไม่ค่อยมีบ้านคนอะผ่านมาเรื่อยๆจนแบบจุดที่ไม่มีบ้านคน เราก็เลยคุยกันกับสามีว่างั้นให้เธอขับดีกว่างั้นให้เธอขับดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันโค้งเยอะมันเข้าป่าเข้าอะไรแล้วเราขับไม่เก่งแล้วค่ะ ก็เลยให้ผู้ชายขับเนาะตอนนั้นมันยังมีสัญญาณแล้วก็ขับมาจนออกจากเส้นภูสอยดาวค่ะ มันก็มาถนนตาม GPS เรื่อยๆมาเส้น 1243 จนมาถึง3แยก ที่ว่าเป็นถนนเรากำลังจะเข้าสู่ถนน 1083 กันแล้วนะคะ ตอนนั้นก็มันจะมีให้ตรงไป มันจะมีตรงฐานอะไรฐานมหาราชอะฐานปฏิบัติการมหาราชนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเลือกอะ GPS เปิดดูอีกตอนนั้นมีสัญญาณเอ๊ะตรงไปเราก็ยังไม่รู้อีกในเมื่อเราเลือกเส้นทางตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะไปเส้นนี้เราก็ต้องไปขวาสิอ่ะก็เลยตกลงกันโอเค1083วิ่งขวาเลยจ้ะหลังจากนั้นอ่ะ มันก็ เรารู้สึกว่าเออทางมันแคบลงนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่ำมืดมากอะเนาะเราก็ยังพอมองเห็นอยู่เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ จากที่ไม่ตื่นเต้นอะไรอะ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง หลังจากถ่ายรูปเสร็จจอดถ่ายรูปที่มีวิวภูเขาอะค่ะ เดี๋ยวจะแปะรูปมันเป็นรูปสุดท้ายที่ถ่ายก่อนที่สัญญาณทุกอย่างมันจะตัดนะคะ พอเราขับเข้าไปในป่านะ เออเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันค่ำเร็วจัง มันไม่ผ่านบ้านคน มันไม่มีใครเลย เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาไม่เดินทางสายนี้กันหรอ เริ่มคิดแล้วสักประมาณ5 โมงกว่าๆพอเข้าไปในนั้นน่ะ นอกจากสัญญาณจะไม่มีคือคนก็ไม่มี รถก็ไม่ผ่าน ไม่มีสัตว์เลี้ยงสักตัว บรรยากาศที่เข้าไปตอนแรกไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ แต่พอเราเข้าไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆอะทุกคน ความเครียดมันเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเครียดกดดันและเราผ่านจุดต่างๆ ไปจนเราไม่รู้เลยว่าการเดินทางสรุปแล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนอีตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของแผนที่ หน้าจอเรามันฟรีซหมดเลย มันโดนแช่อะทุกคนค่ะ มันแบบหน้าจอเราไม่ขยับเลย โทรศัพท์สัญญาณอะไรเราทุกอย่างนิ่ง แล้วลูกสองคนเขาเพลียมาก คือเด็กสองคนที่นั่งอยู่ข้างหลัง คือลูกเพลียจนแบบเงียบไม่พูดอะไร มันเริ่มไม่เห็นดาวเห็นเดือนเห็นตะวันอะไร แล้วมันมีแต่ความมืดอย่างเดียว แล้วก็ไฟรถ ที่สาดส่องไปกับถนน พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหน ซึ่งปรากฏว่าหน้าจอมันค้าง มันไม่กระดิก มันทำอะไรไม่ได้ จนเราไฟรถอะพอมันส่องไปข้างหน้าเนาะ มันก็เหมือนฝนตก คือถนนก็เริ่มเปียกๆ แต่เราพอเราเห็นถนนอะ อุณหภูมิข้างนอกมันเริ่มเย็นกว่าในรถแล้วทุกคนนึกออกไหม แล้วมันเริ่มกระจกเป็นฝ้าค่ะ สามีก็เปิดกระจกสักหน่อยสิให้อากาศข้างนอกมันเข้ามา คือมันเริ่มหายใจอึดอัดอะทุกคน สภาวะความเครียดมันเริ่มเข้ามาเยือนในตอนที่ มองหน้ากันแล้วแบบ เอ๊ะ น้ำมันเรา มันจะถึงไหมวะ น้ำมันมันก็เหมือนลดลงเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้หมดแต่ในความรู้สึกคือมั่นใจอยู่แล้วว่า แน่นอนยังไงมันก็ขับได้ถึง100 กิโล มันไปถึง100 กิโลแน่นอนน้ำมันอะบอกสามีคือเราก็ปลอบใจกันนะเนาะ พอขับขับไปมันก็จะมีป้ายไอเสาหลักกิโลเตี้ยๆค่ะ เหมือนแบบ มันจะไปถึงอำเภออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ นาย้อยหรือเปล่า นาน้อยอะค่ะอำเภอนาน้อยน่านเนาะแล้วก็เขาก็จะเขียนว่านาน้อยน่านอีกกี่กิโลถึง พอไปเห็นอีกป้ายหนึ่งบอกอีก89 กิโลจะถึงน่าน ผ่านไปอีกสักพักกว่าจะไปเจอไอ้อีก88ถึงนั่น เราเลยมีความรู้สึกเริ่มแบบอ้าวเฮ้ยแล้ว เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เพิ่งผ่านมาได้1 กิโลเมตรเองเหรอ แต่ทำไมในความรู้สึกเหมือนผ่านมา3-4 กิโลเมตรแล้วอ่ะก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วนะคะว่า มันเป็นความรู้สึกในชั่วโมงที่เหมือนใจจะขาดแล้วแบบเฮ้ยมันผ่านมา1 กิโลเมตรเองเหรอวะแต่ทำไมเรารู้สึกเหมือนแบบเราผ่านมาหลายกิโลเมตรแล้วอะ ก็เลยเริ่มคิดเยอะแล้วว่า น้ำมันรถเราจะพอไหม ซึ่งมันมืดแล้วนะคะ ตอนนั้นมืดแบบมืดสนิทมืดแบบ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรรอบข้างเลยมีแต่ต้นไม้ แล้วก็ไฟที่ส่องถนนไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่มีช้อยไหนให้เราเลือกนอกจาก GPS จะไม่ทำงานณขณะนั้นแล้วอะ ก็ยังแบบก็ตัดสินใจกันว่าเฮ้ยมันมีถนนเส้นเดียวงั้นเราวิ่งวิ่งเส้นเดียว เราจะไม่ถอยหลังกลับ ต่อให้น้ำมันหมดหรือเราไม่รู้จุดสิ้นสุดของตัวเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณตอนนั้นคือ อาหารเราพร้อม เรามีมีด เรามีอาหาร เรามีน้ำดื่มทุกอย่างคือ เรายังคงเตรียมพร้อมอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ที่เกี่ยวกับ เผื่อว่ารถเรายางรั่วอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เติมลมปั๊มลมคือเราพกทุกอย่าง ก็มีความอุ่นใจในตรงนี้อยู่นะคะ แล้ว ทีเนี้ยพอ สถานการณ์มันก็เริ่มกดดันขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าจากที่เรามองรอบๆข้างอะค่ะ มีป้ายให้เราระวังวัวควาย แต่เราก็ไม่เจอสักตัวนะ ไม่เจอวัวเจอควายแล้วแบบนานๆทีก็จะเจอหมาที่อยู่ข้างทางแต่ก็อุ่นใจนะ ตอนแรกก็อุ่นใจว่ามีหมาก็คงจะมีคนอะก็คงจะมีคนอยู่บ้างแหละ แต่มันก็ขับไปเรื่อยๆก็ยังไม่เจอ พอไปเจอด่านจุดตรวจ มันก็เปิดไฟด่านจุดตรวจอยู่ตรงนั้น แล้วก็มี barrier ที่มากั้นตรงหินสไลด์บ้างดินถล่มอะค่ะ เขาก็จะมาปิดตรงนั้นไม่ให้รถวิ่งเข้าไป ซึ่งมันก็เข้าได้เลนเดียวอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่เป็นจุดๆ แต่จุดที่เราเริ่มรู้สึกว่าคงไม่น่าจะมีใครผ่านมาตอนนั้นก็คือ มันจะมีหญ้า ปกคลุมไหลทางเข้ามา ก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันความรู้สึกเหมือนเราอยู่กับถนนร้างอะความรู้สึกเหมือนรถไม่ค่อยผ่าน หรือว่ามอเตอร์ไซค์เขาไม่วิ่งกันหรือเปล่าว่าไหลทางทำไมมันแบบมีแต่ใบไม้มีแต่หญ้าปกคลุมอะไรอย่างเงี้ย ถนนก็เริ่มเปียกเพราะว่า หมอกหนามากนะคะ พอหมอกมันลงหนาๆน่ะเราขับรถไปกระจกเป็นฝ้าบ้างเนี่ย มันก็เลยเริ่มรู้สึกแบบกลัวๆแล้ว เริ่มกลัวๆแล้วจนสามีอ่ะเริ่มเขาก็มีความก็คือพยายามไม่พูดอะไรกันเยอะค่ะ ก็ปลอบใจกันว่าไม่เป็นไรหรอกขอแค่รถเราดีน้ำมันเราอ่ะมันคงถึงในเมืองแหละ อ่ะ ก็เงียบกัน แล้วพอไปถึง คือมันก็จะมีป้ายบ้างอ่ะเหมือนป้ายร้างเลยอ่ะทุกคนตอนที่ไปผ่าน เขาเรียกอะไรอ่ะแก่งหลวงก่อนที่จะไปถึงสะพานแม่น้ำน่านนะคะ พอพวกเราขับไปเรื่อยๆสามีก็ถามว่าป้ายตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเราจะเลี้ยวไหมก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องเลี้ยวเลย ไม่ต้องเลี้ยวเลยคือไปถนนใหญ่ถนนไปถนนลาดยางถนนใหญ่อย่างเดียวเลยไอ้ป้ายแก่งหลวงเล็กๆลงไปนี่เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ไหนด้วยซ้ำไม่ต้องจอดไม่ต้องเลี้ยวเลยคือบอกสามีว่าเราเดินหน้าอย่างเดียวเลยแค่นั้นแหละ อ่ะพออ่านแล้วว่าเขียนว่าทางเข้าอะไรแก่งหลวงมีคำว่าแก่งหลวงอ่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วทีนี้พอขับไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็ไปเจอป้ายสะพานชมวิวแม่น้ำน่าน ตอนนั้นคิดเฮ้ยมันเป็นสะพานอะเฮ้ยมันเป็นสะพานแล้วปกติจะมีคนไหมวะจะมีอะไรไหมวะเฮ้ยก็คงต้องมีแหละมันมีเส้นเดียวอะมันไม่มีที่ไหนให้เราเลี้ยวอีกเลยแต่ด้วยความที่มันมืดอะทุกคน แล้วอีกจุดที่พีคสุดก็คือตอนที่เรากำลังข้ามสะพาน เราไปเจอคนยืนตกปลาอยู่ที่มุมสะพาน เลนเดียวกับเราค่ะเขาไม่ได้หันหน้ามานะคะเหมือนเป็นรู้แหละว่าเป็นผู้ชายเขาก็ยืน แล้วก็เป็นคันเบ็ดตกปลาน่ะที่หย่อนลงไปในสะพานซึ่งมันไม่มีไฟมีแค่ไฟรถเราที่ส่องไปใส่เขาเขาไม่ได้หันหน้ามานะคะแต่ว่า เราก็ไม่ได้หันหลังกลับไปดูอีกเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัวและก็เครียดอยู่แล้วนะคะไม่หันหน้ากลับไปมองก็เลยไม่รู้ว่าเขามีไฟติดหัวที่จะส่องมาดูเราหรือเปล่ารู้แค่ว่า รู้แค่ว่าตอนที่เราผ่าน เราก็เลยถามสามีแค่ว่าเฮ้ยเธอ มันค่ำขนาดนี้แล้วอ่ะมันเขายังมาตกปลากันอยู่หรอเนี่ยมันยังมีคนมาตกปลาแล้วเขามองเห็นได้ยังไงคือถามสามีเลยเฮ้ยเขามองเห็นได้ยังไงวะแล้วมันใช่เบ็ดไหมที่เขาหย่อนลงไปก็ต้องเป็นเบ็ดแหละเพราะมันเป็นสะพานไงซึ่งตอนนั้นเรามองไม่เห็นน้ำด้วยซ้ำ มันมืดจนเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นน้ำแต่รู้แค่ว่าป้ายมันเป็นสะพานยังไงมันก็คือสะพานข้ามแม่น้ำคนก็ต้องตกปลาแน่นอนอ่ะเราก็คิดบวกก็คงเป็นคนแหละนะ พอพ้นจากหัวสะพานนะคะ มันก็กลับเข้ามาสู่สภาวะเครียดเหมือนเดิมอะทุกคนมันเป็นป่ามันเป็นโค้งเหมือนเดิมอะค่ะมันมืดจนเรา จับจุดไม่ได้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยขับมาเรื่อยๆจนมีป้ายสวนผาชูเอ้ยแสดงว่าตอนนั้นก็สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นตรงที่ว่ามันเริ่มมีป้ายต่างๆเริ่มมีป้ายแล้วก็แสดงว่าก็คงใกล้คนแล้วแหละมั้งตอนนั้นน่ะยังไม่เห็นอะไรนะ ก็แบบมอง คือมันไม่เห็นอะไรอยู่แล้วเนาะป่ามันคุมอะค่ะ แล้วขับมาเรื่อยๆก็มาเจอหมาสีดำตัวหนึ่ง หมาสีดำตัวหนึ่งซึ่งไม่หลบรถเลย เขาไม่หลบรถเลยทำให้เราต้องขับรถเบนไปที่เลนขวาแต่ก็ไม่ได้ขับเร็วนะคะเราก็พยายามระวังอยู่แต่ว่าก็หันหน้ามาคุยกันอีก อาจจะเป็นหมาของคนที่มาตกปลาหรือเปล่าแต่ทำไมเขาอยู่ไกลกันจังเลยก็คือจริงๆแล้วจุดคนที่ตกปลาแล้วก็หมาสีดำตัวนั้นน่ะอยู่ไกลกันมากเลยนะคะแต่ก็คิดอยู่แล้วว่า หมาเขาก็คงจะไปล่าสัตว์เจ้าของเขายืนตกปลาคือเราก็คิดบวกคิดง่ายๆกันไปนะคะ แล้วทีนี้ขับมาเรื่อยๆนะคะก็ มาเจอป้ายค่ะทุกคนเริ่มมีแสงไฟ พอเริ่มมีแสงไฟ คือตอนนั้นใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะทุกคน มันเป็นจุดชมวิว เขาเรียกอะไรนะจุดชมวิว เรียกอะไรจุดชมวิวปลายฟ้านะคะ โอ้ยแบบตอนนั้นเหมือนได้ขึ้นสวรรค์โล่งอกมือทาบอกเลยนะเราเห็นดาวเราเห็นท้องฟ้าที่มันโปร่งแต่มืดแต่ว่าก็มีดาวอะค่ะตอนนั้นดาวสวยมากคือเริ่มแบบเห็นรถจอดมีคนกางเต็นท์มีรถจอดหลายคันมีคนชมวิวมีคนแบบมีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์อะ อู้ตอนนั้นแบบความรู้สึกคือแบบโล่งมากพอเราขี่รถแล้วแบบ เอ้ยคือดีใจมากเลยแต่สักพักมันจะมีโค้งแบบโอ้โหแบบยิ่งกว่าโค้งพับผ้าค่ะ แล้วก็ผ่านโค้งนั้นมาเรื่อยๆมันเข้าป่าอีกครั้งอ่ะทุกคนอ้าวแล้วก็คิดเอ๊ะสงสัยตรงนี้เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบให้คนเข้ามากางเต็นท์ในป่าอะไรหรือเปล่านะคะซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นผาเป็นภูอะไรแถวนั้นบ้างนะคะ ก็จน แต่ก็โล่งใจแล้วเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราก็ได้ผ่านคนตรงนั้นนะคะ เราก็เลย ขับต่อค่ะทุกคนไม่ยอมแพ้ต่อให้เหนื่อยตอนนั้นคือต่างคนต่างเหนื่อยมากๆก็คือตอนนั้นอ่ะขับต่ออย่างเดียวเลยจนเริ่มแบบเข้าชุมชนนะคะ โอ้โห ทุกคนตอนนั้น อะคือ สัญญาณมันกลับมาค่ะทุกคน สิ่งแรกที่เราทำเมื่อสัญญาณกลับมาน่ะ เราเซิร์ชหาว่าปั๊มน้ำมันใกล้ฉัน ปั๊มน้ำมันที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดนะคะ พอเรามาโผล่ ไอ้แยกอะค่ะ แยกอำเภอนาน้อยอะ มันก็ใกล้น้ำมันปั๊มน้ำมัน PTT แล้วใกล้ปตท.ที่สุดนะคะ แล้วก็ ออกจากถนน1083เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน1026ซึ่งมีปั๊มน้ำมันนาน้อยอยู่ใกล้ๆ หลังจากที่จอดเติมน้ำมันเสร็จมองหน้ากันด้วยความเหนื่อย แล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นในการหาโรงแรมที่นอนแหละ คือรู้แค่ว่าคืนนี้ต้องเข้าให้ถึงในเมืองน่านให้ได้ คืนนี้ต้องไปถึงเมืองน่านให้ได้ ก็ search หาที่อยู่โรงแรมเลย แล้วก็โทรถามโรงแรมตอนนั้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือจุดสิ้นสุดของการค้นป่าตรงนั้นนะคะ คือเรามาออกที่นาน้อยเลย ออกที่นาน้อยแล้วก็โทรหาโรงแรม หลังจากนั้นเราก็ขับเข้าไปนอนพักผ่อนที่ในเมืองน่านเลยนะคะ ก็สิ่งที่เล่ามาเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะการเดินทางกลางวันหรือกลางคืนนะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือสติ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆแบบเข้าใจความรู้สึกนะตอนนั้นนอกจากคนที่จะได้ไปเจอด้วยตัวเองนะคะ กับถนนเส้นนี้ ยอมรับว่าการเดินทางมาถนนเส้นนี้ คุยกันกับแฟนว่าพวกเราจะไม่กลับมาเส้นนี้อีก แต่แฟนก็บอกว่า ก็ไม่แน่นะ เพราะว่า ธรรมชาติมันสวยมาก ซึ่งเราก็เลย จากที่สัญญากันว่าจะไม่กลับไปอีก เราอาจจะไปอีกก็ได้นะคะ ทุกคน แต่จะไปในตอนกลางวัน เพราะที่เส้นเนี้ย เป็นเส้นที่ธรรมชาติสวยงามมาก ขอแค่รถดี รถของคุณแข็งแรง คนพร้อม รถพร้อมนะคะ ก็ขอให้มีเพื่อนร่วมทางสัก1คน2คนก็ดีนะคะ ดีกว่าการมาคนเดียวเนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีเพื่อนนะคะ อย่างน้อยๆมันก็อุ่นใจกว่ามาคนเดียวนะคะ ส่วนประวัตินะคะ เราไม่รู้นะ เพื่อนๆ เราไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรตรงนี้เลย แต่ว่าตอนที่ไปเที่ยวบ่อเกลือน่านนะคะ ก็จะมีคุณตาที่ไปรู้จักกับแกที่บ่อเกลือ ท่านเคยเป็นทหารตระเวนชายแดนอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะคะ ก็ท่านก็เล่าให้ฟัง อุ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ มันเป็นเส้นที่ขนคอมมิวนิสต์เลยแหละ อะไรแกก็พูดให้ฟัง แกก็ไม่อยากเหมือนแบบไม่อยากเล่าอะไรเยอะไปมาก เพราะว่า คือเราก็เสียขวัญกันอยู่แล้ว แต่ก็เล่าคร่าวๆค่ะ คุณตาก็เล่าประมาณว่า เส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นสมรภูมิรบเลยนะ มันก็ลักลอบมีการขนคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนนะคะ มันก็ มีการปะทะกันเนาะ เส้นนี้ หมู่บ้านอะไรจำไม่ได้นะคะ ที่หมู่บ้านที่เป็นทหารไทยกับลาวสู้กันนะคะ ก็มีคนตายมีอะไร แล้วก็อาจจะมีแบบโจร คุณตาบอกก็ทุกวันนี้มันไม่มีแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็นักท่องเที่ยวอ่ะขับรถมากลางคืนอะไรแบบนี้ ก็ให้ระวังพวกโจรที่มันจะมาดักปล้นข้างทางแล้วฆ่าเสร็จมันโยนเราทิ้งลงเหวเลยนะ คุณตาบอกมันโยนลงเหวแล้วเอารถไปขายต่อได้เลยนะ คือก็จะกลายเป็นคนที่หายสาบสูญไปเลยจากโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าข้ามเขตมาคือสัญญาณทุกอย่างมันจะตัดไปหมดเลย ไม่มีใครติดต่อเราได้ด้วยนะคะ ก็ความพร้อมสตินะคะ ยังไงถนนเส้นนี้เราไม่ได้จ๊ะเอ๋อะไร แต่บรรยากาศมันวังเวง บรรยากาศมันเหมือนแบบเราหลุดเข้าไปในเมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่ง ทุกคนที่ถ้าหลุดเข้าไปตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันปี 2024 แล้วนะ นี่มันยังมีความรู้สึกหลุดโลกหลุดอีกมิติหนึ่งเข้ามาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คิดแค่นั้นเลย ความรู้สึกนั้นเลยค่ะ แล้วยิ่งหลุดเข้าไปตอนประมาณ5 โมงเย็นเข้าไปอะเนาะในป่ามันก็มืดแล้วเนาะ5-6 โมงเย็นอะ คือมันเหมือนเมืองลับแลมันเหมือนอีกเมืองเมืองหนึ่งอีกโลกโลกหนึ่งเลยอะค่ะ ความรู้สึกแบบนั้นเลย ยังไงก็ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่กลัว เราก็อยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ จะได้มาเล่าสู่กันฟังบ้าง หรือใครที่อยากจะชมธรรมชาติสวยงามจริง ๆ โดยที่ไม่มีรถแล่นผ่านไม่มีใครแบบมารบกวนเราอะ่ะ ก็แนะนำไปตอนกลางวันนะคะ ธรรมชาติเส้นนี้คงจะสวยมาก เราก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่า เราเข้าไปในตอนกลางคืนแล้ว แต่มันก็น่ากลัวจริง ๆ ค่ะเพื่อนๆ สัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ เราจะไม่ไปทางลัดที่ว่าใกล้ที่สุด มันเป็นระยะทางกิโลเมตรที่ใกล้ แต่เวลาคุณไปขับรถในสถานที่จริงอะ่ะ มันกินเวลานานกว่าเส้นหลักที่ระยะกิโลเมตรมันไกลเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามโพสต์นั้น ยังไงก็ยังอยากจะฟังประสบการณ์จากเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ กับถนนเส้น 1083 ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ